ลาบตัวนี้ได้แล้ว
สวัสดีครับ
ไกลด้วย
ตอนนี้กำลังเดินทางไป ร้านหมูกระทะ เลี้ยงส่งไอ้อีน้องแป้งมัน ไอ้แบตจะหมดเลยนี่ เนี่ยเด็กขับรถผมเอง เด็กขับรถพี่เองนะน้อง
โอ้นี่ต้องตั้งใจไปถ่ายอย่างเดียว
ๆไม่ถ่าย วอล์กตัวเอง
เหรอ
มา
เออ
หมูกระทะเว้ยวันนี้ เลี้ยงส่งไอ้ แป้งมัน
มันว่า เพราะว่าจะมาอยู่ยังไม่ยังไม่ถึง คุยอะไรเขาอ่ะ เราจะขับมอเตอร์ไซค์อยู่มั้ง เอออยู่ไหนมึงอ่ะ ทำข้าวรอเมีย ดีแล้วดีแล้วมัน เออดีแล้ว เป็นคนดีบ้างมึงอ่ะ ตับกูเห็นไอ้ กินกินตับมันเนี่ย
ความหอม ด้วยความขี้เกียจนะครับ
ไม่เป็นไรเมียดมาเราอุ่นใจแล้ว
กูมีมาร้อยสี่สิบพอดีเลย
เมียดคนอื่นไม่มาไม่เป็นไรเมียดมาเราอุ่นใจ
อ๋อ ที่เว้นไว้ในโควิดมันมาเนี่ย เขาบอกให้นั่งใกล้กัน เว้นไว้
มึงใส่น้ำป่ะ ต่อใส่น้ำป่ะ
ก็ได้
ใส่น้ำเลย เดียว พัทยาอีก
พูดไหนหน้ามาละ
แค่แค่อยู่ข้างเตาแม่ร้อนแล้วอ่ะ
เด็ก
ใช้นายจน
นี่กันเราป้า
ตามบอกทำไมไม่กินพรุ่งนี้เมื่อวาน
ไม่ซื้อมา เนี่ยทุกคนมาครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลา
ห้องเลย ห้องแล้ว ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Eddie Channel วันนี้มาพบกับ
อย่าบอกอย่าลืม
โอ้ย
น้องแป้งนะครับ
จะเอาไปลง
ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ อันนี้นะครับพี่เตี้ยมอตอ
เฮ้ย
เออเตี้ยมอตอนะครับ ช้างป่าหอย
มึงลบทันทีนะเอ็ดดี้
อันนี้พี่เมธนะครับ ผู้จัดการโรงงานครับ ฉายาเขาคือเมธหมอหีนะครับ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะพบกับหมอหื่นประจำโรงงานครับ โอ้ควยเสียก วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับที่คุณไม่ได้กินร้านหมูกระทะร้านนี้ครับ โอ้ควยเสียกครับ
แซ่บมากเลยครับแซ่บมาก
แซ่บมากครับ
พอแล้วครับ แคบหน่อย
อ๋อนี่ครับนี่ครับแคทเห็บหมานะครับ เห็บขึ้นคนนะครับนะ บอกว่าเห็บขึ้นเต็มขาเลยนะครับแคทเห็บหมา
เห็บหมาขึ้น
แคทคุยแคทคุยดิคุยดิคุยคุยดิคุย
ไหนหี
ถามว่าไหนว่าความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้าง
เออแล้วคุณจะแต่งงานกับเมียวันไหนครับ แต่งงานกับเมียวันไหน
แล้วขึ้นอยู่กับอีต่อ
เขาจะให้เมียคุณเปลี่ยนนามสกุลหรือว่าใช้นามสกุลคุณครับ
ขึ้นอยู่กับอีต่อถามอีต่อเลย
ไม่
ควย
ไปเตี้ยบอลอยู่ ไปเลย ไปดิ ต้องมึงนั่นแหละ มึงถือไปเลย
มึงแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามซับตะไคร้
ผมก็ไม่ค่อยถนัด
ช้างน้อยสิทธิ์หลวงพ่อเล
ไม่ค่อยถนัดเรื่องกินอย่างนี้อยู่แล้ว
ขนาดไม่ค่อยถนัดเรื่องกินนะครับตอนนี้พุงกลางแล้วครับผม
ซิกแพคมันแน่น
<coughs> ก็ขออวยพรให้น้อง ไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้การงานเป็น สิ่งที่ดีๆเข้ามาในตัว ส่วนที่เก่าพวกพี่ก็จะสู้ต่อไป น้องได้ที่ใหม่ก็ขอให้น้องโชคดี ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ในที่ใหม่
เอ่อข้าวพ่อครัว
สำหรับ
ยังพาสันเพลแล้ว
คนชื่อแป้งก็ จะจดจำใน ต่อไป สำหรับพวกพี่ก็จะสู้ ถ้าเขาไม่เจ๊งก่อนพี่ก็จะอยู่ สำหรับน้องไปที่ใหม่ก็ขอให้น้องโชคดีกับหน้าที่การงานที่ใหม่ สำหรับพี่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ขอให้น้องโชคดีครับผม เนาะ กะสิบ่มีหยังมากมาย ก็คือว่า น้องเขาได้หมองไม้เนาะอยู่นี่หมองเก่ามันบ่ดีเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเขาได้หมองไม้ก็ขอให้เขาโชคดีกับหมองไม้หั่นล่ะ คนผู้เก่าก็อยู่หมองเก่าหั่นล่ะ
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
หั่นล่ะ ผู้เก่าก็สิสู้ต่อไป
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ก็ขอให้น้องโชคดีร่ำร่ำรวยๆกับการงาน
เดี๋ยวภาษาภาษาบ้าน
โอ้แม่ท้องบ่ <laughs> อ่ะแม่แม่จ้ะ
เอาเลยภาษานี้เต็มที่
เอ่อก็กีตนบอลทำไมก็โอเค อายุเวงแห่งเจริญโอกีตนบอลทำไมคือการ การกีเทอการยิ่งต้องสลับเปลี่ยนไปเรื่อยบางคนเลย
<laughs> ก็คือกีตนบอลทำไมบางทีกีบอลจากกีมันเซาเจียบอลทำไมกีอาจจะเจียอย่างปีเดิม
โอ้
ยังก็ต้องอวยพรไว้กี
ได้แปะ ได้ใช่แปะไหม
โอ้ยกีเตอร์บอลเจียก็โอ้ยกีโรซีแมนเกิดกันนั้นแมนไม่เจสเกิลยาสเกิลกรอยเลยเป็นนี่ต่อตมุ
เป็นไง คุ้มแล้วสามเวอร์ชันเลย
เจนเชื่อบะวาระระเอล
อืม
หน่อยเตอร์บอลตราก็เจียบอลตรบางเนื้อบอลจ้าบางกันน้องสู้ต่อเตอสู้สู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบออกกล้องนะ
Hi please
หายไปไหนอ่ะ
ฮะ
หายไปไหนอ่ะ
มิสเตอร์ช่างเฮ้ย ก็ดีใจนะ ดีใจอย่างมากเลยที่วันนี้ได้มากินเลี้ยงส่งน้อง แป้งวันนี้นะครับ ถามความรู้สึกว่าเป็นอย่างไร ร่วมกันน้องมาแปดเดือนรู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างมาก บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง
ผมคิดได้อีกแล้วพี่ เดี๋ยวพี่แล้วมาผมต่อ
ดีใจมากครับ ดีใจมากเลย ถึงแม้ว่า เราจะอาจไม่ได้ภาษาออสเตรเลียเท่าไหร่ แต่ความสัมพันธ์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขอให้น้องไปที่ใหม่สู่สุคติที่เอ้ยไม่ใช่สู่สุคติ ขอให้น้องไปที่ใหม่เจอสิ่งดีๆ คิดหวังสิ่งสำใดขอให้สมปรารถนา ส่วนอายก็จะสู้ต่อไป
ถ้าพูดดีก็เป็นแก๊งนี้แล้ว
I love you. Hey.
ถูกต้องครับผมครับ
อ๋อลืมเปิดกล้องพี่ช้างลืมเปิดกล้องให้
อ้าว
เอาอีก
ยังไม่จบอ่ะพี่มดดูดิ
ครับ
เอาเลยอยากได้พูดเลยพูดไปเลย
สำหรับทุกอย่างที่เราร่วมงานกันมากี่เดือนนะแปดเดือนใช่ไหม ครับแปดเดือน แปดเดือนแล้วก็ สิ่งดีๆที่น้องทำ พี่ก็จะจดจำไว้ สิ่งดีๆที่อันดีๆหนูหนูไม่ต้องเอาไปนะคือทิ้งไว้อยู่นี่แหละเอาแต่สิ่งที่ดีๆเอาไป สิ่งที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้อยู่ที่ที่เดิมสิ่งที่ ดีๆเอาติดตัวไปด้วย
character ได้เบิร์ด
สำหรับพี่ก็ไม่มีอะไรมากขออวยพรให้น้อง โชคดี หน้าที่การงานที่ดีๆ ครับ เมืองแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตาม subscribe กดติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งอย่าลืมช่อง Eddie Channel แม่นบอกเหรอ
ดีหรอก
เออรีล็อก ช่อง YouTube ของเราครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านดูเรื่อยๆครับผมกิ้งกิ้ง
อ่าคลิปส่งเลี้ยงส่งไอ้รั่วเราก็น่าจะประมาณนี้นะไอ้น้องแป้งเรา เนี่ย ต่อไปนี้ก็คงไม่มีใครมากวนส้นตีนเราอีกแล้วล่ะ มันออกไปแล้ว
มีเจนิ่ม
พอมันอยู่ก็พอได้กวนส้นตีนกันอยู่นี่แหละ
มามือมามือมาเช็ดก่อน
นะทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะจริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแต่กูจะตัดให้สั้นที่สุดนะครับ